ดำเนินเรื่องมาพักใหญ่แล้วนะครับ แต่เหล่านักล่าฝัน UBC AF2 ครับก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยสักกันนิดเดียว เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต่างก็ทุ่มเทและตั้งอกตั้งใจแสดงกันอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะเทคบ่อยกันไปสักกันหน่อยนะครับ แต่พวกเขาก็ไม่รู้สึกกดดันครับ เพราะว่ามีวิธีคลายเครียดแบบส่วนตัวส่วนตัวนะสิครับ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้
เขารู้
ไปให้พ้นภัยมา
กะว่าจะไปลองสักคอนเสิร์ต
เพลงนี้ป่ะ
เพียงไหน
ไม่ใช่ใส่วิกมาด้วยนะ
ไม่ระวัง ไม่ไว้ใจ
ครับฉากเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นการเป็นฉากที่เราต้องเซ็นสัญญา
ค่ะ
ออกจากเทป
ใช่ค่ะ
ศิลปินนะครับ
คือว่ามีตัวละครอีกตัวหนึ่งพี่เวอร์เล่นเป็นคุณพาทีค่ะเขาเป็นเจ้าของค่ายเทป
พี่เวอร์นี่คีเวอร์นะ
พี่บีเวอร์
อ๋อครับ ครับ
โอลิเวอร์
ครับนั่นแหละครับพี่เวอร์เนี่ยก็จะให้เราเซ็นสัญญาแล้วก็ จริงแล้วเป็นแผนมากกว่าครับ
คือเหมือนกับจะใช้จะหลอกใช้คนพวกนี้แล้วเยนี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรอะค่ะก็ดันเต็มที่อยากจะให้เพื่อนดังไง
ไร้เดียงสาครับไร้เดียงสา
ค่ะ
พี่ก่อนครับ
เซ็นสัญญาออกเทปนี่ไม่ใช่โอกาส จะมาง่ายๆครับ
ครับ
ต้องคว้า ปากกามาเซ็น ครับ
โอเคครับ
ต้องออกไปค้นหา
ไม่ใช่ครับ
ต้องออกไปคว้ามา
คำถามต่อไปครับ
แต่ที่จะดูเหนื่อยและตื่นเต้นกว่าเพื่อนนะครับคงไม่พ้นหนุ่มบอยแล้วครับกับสาวพัดที่เจอฉากแบบสุดหินจนทำให้สาวพัดรู้สึกว่าใจนี่ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ถึงขนาดเกิดปัญหากับรองเท้าคู่ใจขึ้นมาอย่างกระทันหันเลยล่ะครับ
ที่สุดเลย
ไม่ใช่ผมนะ
เอาไปยังไงอะ เดี๋ยวขาดอีกข้างหรอก เปลี่ยนรองเท้าได้ไหม
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ รู้จักพัดมาก็หลายจะปีหนึ่งแล้วเลยครับก็คือแค่ทำงานร่วมกันหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาหอมแก้มน้องพัชชาที่สวยๆขนาดนี้ ก็ได้หอมก็รู้สึกตื่นเต้น
ต้องมีบ้างค่ะแหม
อย่าร้องไห้
ว่าไม่ใช่ก็อายุเท่านี้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ก็ไม่ค่อยเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้น จริงๆอาจจะ หอมแก้มไปแล้ว ยืน blocking ก็ผิดแล้วค่ะ dialogue ยังผิดอีกค่ะเรียกชื่อใครก็ไม่รู้ค่ะแล้วก็รองเท้าขาด ตกใจมากเกินไปค่ะเลยเป็นช้างกระทืบโลง ไม่ใช่ รองเท้าขาดเลยทีเดียวค่ะ
แล้วรู้อะไรไหมครับว่าพัชชาลดความอ้วนเพราะฉากนี้เลยนะครับ
ให้พี่บอยหอมมาเหรอ
แก้มหายไปครึ่งนึง <laughs> ก็ดีครับก็รู้สึกก็ดีครับหอมดีครับใช่ครับ
อ้าว อย่างนี้เห็นที่หนุ่มบอยต้องออกโรงชี้แจงกับคุณแม่ของสาวพัชชาและบรรดาแฟนคลับกันเอาเองแล้วนะครับ ว่าเป็นแค่การแสดงเท่านั้น ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าหลังจากที่นัดถูกบอมหอมแก้มแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คงไม่ยอมพลาดเพื่อนรักนักล่าฝันทางช่อง 7 ใช่ไหมครับ
นายพาทีมันขี้โกงนะ